นะตามพระอาจารย์ไปนะครับนะวัดทางเรือพระอาจารย์เอานะเริ่มจากนะหน้าวัดเนี่ยตรงเนี้ยพระอาจารย์นะพระอาจารย์ทำอะไรไปบ้าง
ครับ ตอนนี้ก็บูรณะใหม่
นะครับ
ตรงนี้ก็บูรณะใหม่สมัยก่อนเป็นปลูกต้นไม้อยู่
ครับ
ตาบูรณะใหม่ทำใหม่เอามาตั้งเป็นท้าวเวส
ท้าวเวสอันนี้เป็นท้าวเวสนะพระอาจารย์นะ
และ ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสไม้แกะพระอาจารย์
ไม้ตะเคียนตายพายแกะ
ไม้ตะเคียนตายพายแกะ
ใช่
นะนี่
แล้วก็ห้องนี้ก็ทำใหม่ขึ้นมาเป็นห้องบูชาไหว้หลวงพ่อดำองค์ใหญ่
ว่าเดี๋ยวไปดูหลวงพ่อดำฮะพระอาจารย์ฮะนะพระอาจารย์หลวงพ่อดำนี่พระอาจารย์ทำเป็นโลหะใช่ไหม
ครับ อันนี้จะเป็นปูนปั้นอย่างเดียว
อ๋อปูนปั้นเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อปูนปั้นโอ้นะพระอาจารย์เอาศิลปะมาจากที่ไหน
เป็นปูนปั้น เอาอู่ทอง
อู่ทองเหรอฮะ
ครับศิลปะอู่ทอง
ศิลปะอู่ทองอันนี้เป็นปูนปั้น
ครับ ใช่ใช่
นะเห็นว่า บางทีสีอาจตกแล้วพระอาจารย์
อันนี้สีวะสีเริ่มหลุดแล้วครับ
เดี๋ยวพระอาจารย์ก็ต้องหาทุนมา
บูรณะมีคนมาบอกไว้ให้แล้ว
เหรอฮะ
ครับให้แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะถวายเรื่องสีมาให้แล้ว
อ๋อ ถวายเรื่องสีแล้วก็มาลงสีใหม่
ครับ ใช่เพราะนี้ก็หลายปีแล้ว
นะฮะมีคนที่เขามาขอแล้วเขาได้โชคได้ลาภนะมีมาบอก
โอ้ประจำโยมประจำ
ไปจำเลยใช่ไหม
ใช่ประจำ
โอ้เนี่ยฮะ
มาแก้บนประจำหัวหมู
ครับ
หัวหมูไข่อะไรแล้วแต่เขาจะบนนะ
อ๋อเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
ประจำ ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
นะที่นี่วัดทางเรืออยู่ตำบลอะไรนะพระอาจารย์นะ
ห้วยแถลง
ห้วยแถลง
ใช่
อำเภอ
วิเศษชัยชาญ
วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองซึ่งมีพระอาจารย์อนุวัฒน์นะเป็นเจ้าวาดพระอาจารย์เดี๋ยวไปดูด้านนู้นฮะนะไปดูด้านนู้นเดี๋ยวพระนะขอความเมตตาจากพระอาจารย์นะฮะพาเดินชมวัดวันนี้นะครับนอกจากเพราะปกติเนี่ยผมมากลางคืนวันนี้นะขอความเมตตาจากพระอาจารย์ว่าเป็นกลางวันเพราะว่าจะได้ดูอาณาบริเวณวัดด้วยที่พระอาจารย์นะพระอาจารย์ตรงนี้เป็น
อ่างทอง ครับ ครับผม ครับ อันนี้จะเป็นศาลฤาษี
ศาลฤาษีเหรอฮะศาลฤาษีนะ
ครับผม ศาลฤาษีสมัยก่อนเป็นหญ้าหมดแถวนี้
อ๋อเป็นหญ้าหมดนะพระอาจารย์ก็มาทำใหม่
ใช่ อันนี้ทำทางเดินใหม่
ทำทางเดินใหม่
ตอนนี้ก็เป็นหญ้าหมดทำเป็นที่อาบน้ำมนต์อยู่ตรงนี้
อาบน้ำมนต์ด้วยนะอยู่ตรงนี้นะ
ครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าหมดแล้วก็มาก่อใหม่อะไรใหม่
มาก่อใหม่อะไรใหม่นะตรงนี้นะครับ
ใช่ ครับ
นะ นี่แล้วพระอาจารย์ก็ทำซุ้มแบบนี้ด้วยนะ
ครับอันนี้ตรงก่อนจะเป็นห้องแม่นางไม้สบายแดง
อ๋อห้องแม่นางไม้สบายแดง
ใช่ห้องนางแม่นางไม้
ตอนนี้เอาเป็นแม่นางกวักนะ
ใช่แล้วแม่นางเอาเป็นแม่นางไม้องค์นู้นอยู่ในนู้น
อ๋ออยู่ในนู้นนะครับ
องค์เล็ก
องค์เล็กอ๋อ
กลัวองค์ใหญ่หาย
<laughs> เพราะว่าไม่ได้ล็อกกันนะเดี๋ยวหายนะ
เดี๋ยวหาย
ถึงล็อกเขาก็อาจจะทุบกระจกได้ฮะ
ใช่ใช่ก็เลยเอาองค์ใหญ่ไว้ในห้องนู้นเอาองค์เล็กไว้แทนไว้นี่
อ๋อ อ๋อ
ถ้าก็จะไปก็จะมีรูปวาด นี่รูปวาดนี่รูปวาดท่าน
อ๋อรูปวาดนี่ฮะ
นี่รูปวาด
นะแม่สบายแดงเนี่ยนะอ๋อเป็นรูปวาด
ใช่ใช่ นี่รูปวาด
ครับ นะ นี่ฮะ
เดี๋ยวต้องมาถ่ายรูปนะเนี่ย
โอ้ฮะ
ต้องเอาไปนู่น
<laughs> นะฮะนี่แล้วตรงนี้เป็นของ
อันนี้จะเป็นสี่หูห้าตา
นะ สี่หูห้าตาเทวดานำโชคกินถ่านถ่ายเป็นทองไอ้นี่ต่างประเทศชอบนะพระอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่
นะเพราะว่าเขาต่างประเทศเขาชอบเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
ใช่ใช่ผมก็ทำเป็นวัตถุมงคลออกไปต่างประเทศเยอะ
เหรอฮะ
ใช่ไหมสี่หูห้าตาในทุกวันนี้ก็ยังมีถ่านเอาถ่านมาแก้บนกันเยอะ
กินถ่านถ่ายเป็นทอง
ใช่
นะนี่ก็ถ่านนะฮะแล้วก็มีเตา
ถ่าน มีแล้วก็ยังมีอยู่อย่างนู้นอีกเป็นกระสอบถ่าน
นะ จริงๆสี่หูห้าตามีหลายลักษณะเหรอฮะพระอาจารย์
มีก็บางตำราเขาก็ว่าเป็นหมีบางตำราก็ว่าเป็นแมวบางตำราก็ว่าเป็นลิง
หมี อ๋ออ๋อแล้วสามนะสามอย่างนี้เป็นอะไรบ้างอ่ะพระอาจารย์
อันนี้จะเป็นหมีทรงหมี
อ๋อทรงหมี
อันนี้จะเป็นทรงลิง
ทรงลิง
ใช่
แล้วอันเนี้ยฮะ
อันนี้ก็จะเป็นทรงหมีเหมือนกัน
หมีเหมือนกัน
ใช่
นะนี่โอ้นะสี่หูห้าตาเทวดานำโชคกินทัน
ใช่แต่ถ้านั่งจะเหมือนกันไม่เหมือนกัน
อ๋อฮะเขาบอกว่าเป็นพระอินทร์จำแรงใช่ไหม
อันนี้ ใช่ใช่พระอินทร์จำแรงเขาเรียก
แปลงกายมา
ใช่อินแปง
อินแปลงที่มาช่วยไอ้หนุ่มที่กตัญญูรู้คุณ
อินแปง ใช่ใช่สมัยก่อนว่าเราต้องเอาพ่อก็สั่งเสียไว้ถ้าพ่อตายก็ถึงเวลาก็
นะ
กี่ปีก็เอาหัวพ่อ
อ่า
ลากไปถ้าหัวพ่อไปติดตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละจะเจอตัวนู่นจะเอาไอ้
อ๋อ
กรงไปดักสัตว์ ถ้าดักได้ตัวอะไรก็เอามาเลี้ยง
อ๋อ
ก็ไปดักไอ้ได้ ตัวสี่หูห้าตาเนี่ยแหละมา
อ๋อ
ได้มาพอได้มาเสร็จก็เอามาเลี้ยงมาเลี้ยงก็ไม่รู้จะให้กินอะไรโยมมาถึงหน้าหนาวอ่ะ
ฮะ อ่าฮะ อ่า อ่า อ่าฮะ
พอหน้าหนาวก็ไอ้เศษถ่านที่จุดมันกระเด็นเข้าไปก็ไอ้ตัวสี่หัวกินเข้าไปโยม
อ่าฮะ
พอกินเข้าไปก็ขี้ออกมาเป็นถ่านเป็นทอง
ทอง เออถ่ายเป็นทอง
ทอง ใช่อ้าวคนนี้ก็รู้เลยว่าถ่ายเป็นทองคนนี้ก็เอาให้กินทุกวันทุกวันก็ถ่าย
อ๋อ อ๋อ
จนวันหนึ่งพระมหากษัตริย์หรือว่ากษัตริย์เนี่ยต้องการว่าจะได้บุตรธิดาใครสามารถสร้างรางน้ำจากบ้านของตัวเองไปถึงพระราชวังได้
อ่า
ก็จะหายกบุตรสาวของตัวเองให้
อ่าฮะ
คนนี้ก็ไอ้หนุ่มเนี่ย มันทำได้
อ๋อ
ก็ได้บุตรสาวของเศรษฐีมาเป็นแฟน
อ๋อฮะฮะ
เขาก็เลยว่า
ฮะ
เป็นนะแต่นี่พอมาไอ้กษัตริย์นี่ก็เกิดความโลภ
อืม
อยากไอ้ตัวนี้ไปเลี้ยงเองไปเลี้ยง
ครับ
คราวนี้มันเอาไปเลี้ยงไม่ได้ก็จับเข้าไปในถ้ำถ้ำก็ถล่ม
อ๋อ
ถ้ำก็ถล่ม
ครับอืมเนี่ยเป็นตำนานนะฮะ
เป็นตำนานโหโยมมันยาวแต่
ตำนานโอ้แต่หลายเขามีหลายตำนานนะ
หลายตำนาน
หลายตำนานนะครับ
บางตำนานก็อีกอย่างหนึ่ง
อ่าฮะฮะอันนี้ก็เป็นไม้แกะนะอันนี้เป็นสิง
บางตำนาน อันนี้จะใช่ใช่นี่ เสือ
เสือเหรอเสือ
มันจะเป็นทรงเก่าโบราณ
นะอ๋อเสือไม้แกะโอ้ไม้แกะนี่ไม้ทั้งอันเลยนะ
ใช่ นี่ไม้มะขามทั้งต้นเลย
ทั้งต้นเลยนะโอ
แกะฝีมือชาวบ้าน
้ ฝีมือชาวบ้าน
ครับ
นะฮะนี่
ฝีมือชาวบ้าน
นะ นี่ก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
นะพระอาจารย์แหมนะพระอาจารย์ได้ทำไปเยอะนั่นห้องน้ำนะพระอาจารย์นะ
ครับห้องน้ำ
ห้องสุขานะหลายห้องนะพระอาจารย์
ใช่ ครับ
นะแล้วการดูแลยังไงเนี่ยพระอาจารย์
ก็พระเนี่ยครับช่วยกัน
เราพระช่วยกัน
ใช่
อันนี้ที่พระอาจารย์ทำบอกว่าต้องใช้ทุนมากเลย
อันนี้
อันนี้เป็นศาลาการประเรียน
จะเป็นไอ้นี่หอสวดมนต์โยม
หอสวดมนต์เหรอฮะ
ใช่หอสวดมนต์
หอสวดมนต์โอ้เนี่ยนะที่พระอาจารย์ทำแล้วต้องใช้ทุนเยอะ
ครับอันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็เหลือทางฝั่งนี้ยังไม่เสร็จ
นะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ
ครับกับเก็บสีรายละเอียด
โอ
แล้วก็ห้องพระก็เหลือจะอีกส่วนหนึ่งก็ยังเพราะว่ามันทำเก็บงานอื่นโยมข้างในก็ยังเป็นห้องน้ำอีกนะ
้
สร้างห้องน้ำไว้อีก
เนี่ยมีคนเขาบอกนะบอกว่าพระทำไมสร้างวัตถุมงคลเยอะแยะนะเปิดบูชาจำหน่ายเอาอะไรได้ไปทำอะไรนี่พระอาจารย์
นี่เลย เอาไปทำเนี่ยเลยโยมอยู่ที่เนี่ยแหละครับ
อยู่ที่นี่หมดฮะ
ใช่
แล้วสิ่งหนึ่งที่พระอาจารย์อยากจะให้เห็นแล้วกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือเม
เมนที่กำลัง
นเผาศพ
ใช่กำลังทำอยู่นะ
กำลังทำอยู่ใช่ไหมฮะ
กำลังทำอยู่
นะก็ทุนก็จากเนี่ยแหละจากการบูชาวัตถุมงคลนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
นะแล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธาอันนี้เป็นโบสถ์เก่าพระอาจารย์
โบสถ์เก่าโบสถ์เก่าก็ 2520กว่า
นะ เหรอโอ้ที่เริ่มทำนะฮะ
ที่เริ่มทำ ครับข้างในยังโอเคแต่ข้างนอกก็
นะ ทำก่อนที่นะพระอาจารย์มาเป็นเจ้าวาดหรือหลังจากนั้นฮะ
จะ หลังหลัง
หลังเหรอ
หลัง
อ๋อพระอาจารย์เป็นเจ้าวาดแล้วเหรอ
โบสถ์ ไม่ใช่โบสถ์หลังนี้ผมทำมาผมยังไม่เกิดเลย
อ๋ออันนี้ทำก่อนพระอาจารย์มาอยู่ที่นี่
ใช่ใช่ทำยังผมยังไม่เกิดเลยครับ
อ๋ อพระอาจารย์ยังไม่เกิดเลยนี่โบสถ์เก่าฮะ นะโบสถ์เก่าพระอาจารย์เป็นเจ้าวาดนี่คือนะเมรุเผาศพที่พระอาจารย์หานะตอนนี้เราทำอันนี้เป็นเมรุเก่าพระอาจารย์
นี่เมนเก่า
เมรุเก่าแล้วของใหม่ที่พระอาจารย์จะทำ
เมนเก่า อยู่ข้างหลัง
อ๋ออยู่ข้างหลังเหรอ
ใช่เดี๋ยวพอทำข้างหลังเสร็จก็จะทุบตัวนี้ออก
อ๋อ จะทุบตรงนี้ออกอันนี้เนี่ยพระอาจารย์เผาไปกี่ศพแล้ว
โอ้มันเอาแน่ไม่ได้โยมแต่ละเดือนนะ
เหรอ เหรอ
ใช่
โอ้แต่ว่าก็ใช้อยู่ประจำใช่ไหมพระอาจารย์
ใช้อยู่ประจำ
ใช้อยู่ประจำก็มีนี้
เดี๋ยวประมาณ30 ปี
อ๋อ30 ปีนะฮะ
ครับ30 ปีโดยประมาณตอนนี้มันข้าป่องมันเริ่มร้าวแล้ว
นะ อ๋อ ฮะอ๋อปล่องมันเริ่มร้าวแล้วนะ
แล้วก็ แล้วก็หน้าเมนน่ะหน้าเมนมันเริ่มเห็นมันเริ่มกระเทาะออกแล้ว
เริ่มกระเทาะออกแล้ว
มันระเบิด
อ๋อฮะ
มันระเบิด
อ่าฮะ อ๋อ นี่ฮะพระอาจารย์อนุวัฒน์วัดทางเรืออ่างทองท่านพามาดูนะครับนะที่คนที่ตั้งข้อสังเกตว่าท่านสร้างพระสร้างวัตถุมงคลเอาอะไรได้ไปทำอะไร
นี่ไงในปล่องมันจะร้าวขึ้นมาแล้วนะ
นะฮะ ฮะ กันแล้วนะนี่ฮะตรงนี้เป็นนะเป็น
นี่เมนเก่าเอ้ยนี่เมนใหม่ทำเมนใหม่
นะ เมนใหม่นะที่ทำนะครับนะเมนใหม่ที่ทำนะดูสถานที่ที่จะวางนะตอนนั้นนี่วางระวังวางโครงไปแล้วใช่ไหม
คานล่าง
คานล่างไปแล้วใช่ไหม
คานล่างแล้วก็จะตั้งต่อหม้อ
ตั้งกับหม้อ
ครับแล้วก็ขึ้นฐานบนแล้ว ประมาณน่าจะประมาณเดือน
อ๋อ อ๋อ
ก็จะเห็นฐานบนมาเดือนหน้าน่าจะเห็นฐานบนเดี๋ยวต้องเอาใหม่ต้องสัญญาณใหม่
นะ อ๋อ มองนะเราไม่สามารถจะดูได้นะครับเพราะว่าสัญญาณขาดหายนะครับ
ใช่ ใช่
นะสัญญาณขาดหายนะนี่ผมยังอยู่ที่วัดทางเรืออยู่นะครับนะกี่ไร่อะพระอาจารย์โอ้โหกว้างขวางนะ
18 ไร่
18 ไร่นะ
ครับจะขึ้นไปดูข้างบนด้วยไหม
นะฮะพระทั้งหมดกี่รูปครับพระอาจารย์
ตอนนี้มี4 รูป
นะโอ้ นะนี่ นะครับนะตรงนี้เป็นหอสวดมนต์
ครับ
นะหอสวดมนต์แล้วจริงๆเราลาใช้ในการสวดมนต์บ่อยไหมพระอาจารย์
ก็ทำวัดเช้าเย็น
ทำวัดเช้าเย็น
ครับ
นะก็จะเป็นหอสวดมนต์ตรงนี้
ครับ ทำวัดเช้าเย็นเออมันจะใหญ่กว่าศาลาผมอีก
อ๋อ
เพราะทำ กว้างมาก
กว้างมาก
แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยโยมเพราะว่ายังเหลือการต่อเติมข้างแถบนี้แล้วก็พื้นยังไม่ได้นั่น
นะ
ยังไม่ได้เท
เราพาไปดูทางเรือไม่ได้ใช่ไหมพระอาจารย์
ไม่ได้ครับมันอยู่คนละเส้น
<laughs> อยู่คนละเส้นนะ
ใช่
จะชื่อวัดทางเรือแต่ไม่มีทางเรือให้ดูฮะ
เขาเอาชื่อหมู่บ้าน
อ๋อ
มาตั้งเป็นวัด
อ๋อหมู่บ้านมาตั้งเป็นวัดนะนี่ นะเดี๋ยวพระอาจารย์พาเข้าไปดูนะครับอันนี้เป็นหอสวดมนต์โอ้พระอาจารย์งบใช้ไปเท่าไหร่ฮะ
อันนี้น่าจะ
ตั้งไว้
มันที่จริงมันเขียนแบบมาประมาณ5 ล้านแต่เราน่าจะเกินไปแล้วโยมเกิน
น่าจะเกินไปแล้วนะ
น่าจะเกือบ
แล้วข้างล่างนี่พระอาจารย์ทำอะไรเนี่ยที่เป็นร่องเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวต้องเทปรับพื้นให้เสมอกันแล้วเทพื้นใหม่ครับ
อ๋อ
เทพื้นเพราะว่าตอนนี้เอาเงินทั้งหมดเอาขึ้นไปทำข้างบนก่อนไง
ทางข้างบนก่อน
แล้วก็เท
โอ
แล้วก็มีห้อง้น้ำทำสำรองไว้อีก
นี่ถามจริงๆพระอาจารย์ถ้าพระอาจารย์ไม่สร้างวัตถุมงคลเนี่ยพระอาจารย์จะเอาเงินที่ไหนมา
โอ้หายากโยมเพราะเราอยู่กลางทุ่งก็ศรัทธาญาติโยม ก็ไม่มากเท่ากับวัตถุมงคลนะถ้าพูดกันตรงๆเลยอ่ะ
อ๋อ อ่าฮะก็ต้องได้จากวัตถุมงคลเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่
อ๋อเพราะว่ามันทำไม่ได้นะเพราะปัจจัยไม่รู้จะมาไงนะ
โอ้สมัยนี้ยิ่งแพงโยมแค่กระไดเนี่ยกระไดยัง3-4 แสนนะโยม
เนี่ยนะ
เนี่ย
โอ้โหนะกระไดเนี่ยดูนะ
ใส่ขึ้นมาเลยครับ
กระไดขึ้นใน 3-4 แสนนะครับ
บอกบกขึ้นมาเลย รองเท้าถอด
ใส่ขึ้นมาเลย
ขึ้นมา
ข้างบนมันเปื้อนครับ
โอ้ยด้านบนดู นะดูสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็นะปูกระเบื้องนะพระอาจารย์นะ
กระเบื้องครับ
โอ้ยแล้วดูสิสวยมาก
อันนี้นี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
ผมว่าบานปลายแน่พระอาจารย์
มันโอ้บานอยู่แล้วครับ
นะ
นี่เหลือการปั้นลายเสาใส่อีก
โอ้ปั้นลายเสาอะไรอีก
ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวติดกระจก
อ๋อติดกระจก
ติดกระจก
โอ้ โอ้นี่
แล้ว มันยังมีฝ้านี่ฝ้าที่ว่าตีข้างบนนี่ครับยังไม่เสร็จเป็นฝ้าไม้ไง
ยังไม่เสร็จ โอ้โห
เป็นฝ้าไม้
อ่าฮะ โอ้นี่แหละครับนะที่มีคำถามว่าท่านสร้างวัตถุมงคลเอารายได้ไปทำอะไรนะครับเนี่ยท่านก็ให้เห็นนะ ว่าเนี่ย
เฉพาะตรงนี้ก็ หลายแสนแล้วเนี่ยตู้เนี้ย
นะตู้นี้ก็หลายแสนแล้วนะฮะ
ครับยังไม่ได้รวมกระจกข้างหน้าอีกนะ
โอ้เนี่ยฮะ
ยังไม่รวมกระจก
อันนี้เป็นหอสวดมนต์
ครับผม
หอสวดมนต์แต่ว่าน่าจะเป็น พิพิธภัณฑ์หรืออะไรแบบนั้นด้วยนะท่านนะ นี่ไงฮะ
ถ้า วันข้างหน้าเดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกเที่ยวหนึ่ง
โอ
วันข้างห้น้าต้องดูอีกเที่ยวหนึ่งเพราะว่า
ครับ
มันยังมีที่ว่ายังไม่
ยังไม่เรียบร้อยอะนะยังไม่ได้คิดแปลนไว้อะนะแต่กว้างมากเลยพระอาจารย์
เรียบร้อย ใช่ กว้าง
นะเพราะกว้างมากเลยนะเนี่ย
ของเก่ามันจะมีอยู่แค่2ห้องนี้
โอ
แล้วพ้อผมทำใหม่เพิ่มมาอีก2ห้อง
เพิ่มไปอีก2ห้อง
เพื่อให้ชนให้สุดเนื้อที่เราเลย
ให้สุดเนื้อที่ โอ
สุดเนื้อที่เรา
้กว้าง
สุดพื้นที่เรา
อย่างนี้พระอาจารย์เวลาที่ญาติโยมมาปฏิบัติธรรมนี่ได้เลยนะ
โอ้นี่สบายเลยครับ
พื้นที่กว้างเลยนะ
พื้นที่กว้างมาก
โอ้ฮะนี่
อันนี้ก็จะเหลือการตีฝ้านี่ไง
เหลือการตีฝ้า
การตีฝ้าแล้วก็เก็บสี
อ่าฮะ
ตีฝ้าแล้วเก็บสีแล้วก็แต่งติดลายตัวนี้ติดลายเสา
ลายเสาเพราะจริงๆเนี่ยที่ผมมาคุยกับพระอาจารย์ทุกครั้งเป็นยามค่ำคืนเนี่ย
ใช่ใช่
มองไม่เห็นอะไรเลยเห็นว่าเอ๊ะพระอาจารย์องค์นี้ทำไมมีแต่วัตถุมงคล
ไม่เห็นไม่เห็น ใช่
นะ จำหน่ายวัตถุมงคลไปแล้วรายได้เอาไปทำอะไร
ใช่ใช่
นะวันนี้เราได้เห็นแล้วนะ
ได้เห็นได้เห็นนี่ได้เห็นว่าทำอะไรมั่ง
ว่า ทำอะไรบ้างเนี่ยฮะ
ใช่ แต่ว่านี่ช่อง
พระอาจารย์หาทันไหมเป็นหนี้ไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นหรอ
ไม่เป็น
โอ้โห
ไม่เป็นครับหาได้ก็ทำ
อ๋อเพราะบางวัดสมภารเป็นหนี้เขานะ
ไม่เป็นไม่เป็น
พระอาจารย์ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นครับ
โอ
เพราะ
้
เราจะหาล่วงหน้า
หาล่วงหน้าโอ้
แล้วเราเรียกช่างมาตีราคาก่อน
โอ้
ว่าตีราคาปุ๊บทีนี้ปุ๊บแล้วเราก็หาเลยว่าล่วงหน้าเท่าไหร่
โอ้
เมื่อเท่านี้ปุ๊บเราได้เงินพอดีปั๊บก็เรียกช่างมาเลยทำปั๊บ
โอ้
แล้วก็จ่ายไปในกำหนดของเรา
โอ
เราก็จะไม่เป็นหนี้
้ ไม่เป็นหนี้นั่นนี่ก็ทำปลอดหนี้
ปลอดไม่มี
มา
ไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้
ไม่ต้องมาไม่ต้องมีไปแจ้งที่นู่นที่นี่ว่าเจ้าอาวาสวัดนี้เป็นหนี้
ไม่ไม่ ไม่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 
ไม่มีนะฮะ
ก็จะ สมมติว่าปีนี้จะทอดกฐินเราดูกฐินว่าได้เท่าไหร่เสร็จสมมติว่ากฐินปีนี้เราอาจจะได้ล้านหนึ่ง
ครับ ครับ
เราก็ให้ช่างตีฝ้าเลย
สีฟ้าเลย
ตีฝ้าเลย
อ๋อ
แล้วพอทอดกฐินเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
เคลียร์เงินให้เลย
อ๋อจบเลย
จบเลย
นะเป็นแบบต่อเนื่องแบบนี้
ครับ
ไม่มีมาค้าง
ไม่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 
อ๋อไม่มาตามเก็บมาตามทวงไม่มี
ไม่ไม่ ไม่จะเรียกมาเอาตอนเย็นวันทอดเลย
อ๋อ อ๋อ
ตัดปัญหาไปเลย
ตัดปัญหาไปเลย
ใช่ตัดปัญหาไปเลย
นะ อ่าฮะนี่ฮะนี่
นี่ก็จะเหลือไอ้ฝั่งนู้นจะเหลือต่อเติมไปทางโน้นเพื่อให้พื้นมันเชื่อมกัน
เหลือต่อเติม อ๋อเนี่ยฮะแล้วประตูหน้าต่างอะไรพวกนี้พระอาจารย์ทำแบบสำเร็จมาเหรอสั่งแบบสำเร็จ
สำเร็จแล้วก็มาใส่
อ๋อสั่งแบบสำเร็จมาใส่ไอ้นี่มันบานมันตกเท่าไหร่อะพระอาจารย์เนี่ย
ห้องละ40,000นะ
ห้องละ40,000
เนี่ย
ห้องละเนี่ยนะ
ห้องละ
โอ้โห นะช่องอย่างนี้แตกแล้วนะพระอาจารย์เนี่ย
มันโดนแดดส่อง
โอ้โดนแดดส่องก็แตกเหรอแล้วต้องซ่อมไหม
เดี๋ยวช่างเขาซ่อมก็ช่างยังทำอยู่เรื่อยๆช่างยังมาทำอยู่เรื่อยๆครับ
อ๋อ ช่างมาทำอยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ยฮะ
ใช่ เพราะเดี๋ยวมันก็ต้องเก็บรายละเอียดเดี๋ยวเขามารถช่างฝ้าเขาก็ช่างเดียวกัน
อ๋อ
เพราะแดดตอนเช้าครึ่งวันยังไงต้องส่องเข้ามาทางนี้เต็มๆใช่
อ๋อไม้หดตัวเหรอ โอ้
มันแดดมันกับไม้เนี่ยมันยังว่าเนี่ย
อ๋อไม้หดตัวทำให้มีรอยแตกด้วยนะ
ใช่ใช่
เนี่ยฮะ โอ
ก็เดี๋ยวเขาว่าพวกนี้เขาจัดการแล้วเพราะเราต้องมาไอเขาเพิ่งจะมาติดปั้นลมข้างบนให้ไง
้ อ๋อ
ปั้นลมข้างบนให้
ฮะ
แล้วนี่
แล้วที่พระอาจารย์ทำแบบเนี้ย เวลาที่ฝนสาดเวลาที่อะไรจะทำไงพระอาจารย์อย่างเงี้ย
ฝนจะสาดไม่ถึงครับ
ฮะ
ฝนไม่เข้ามาไม่ถึง
สาดไม่ถึงเหรอตรงนี้เป็นช่องแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่เป็นช่องนี้
ไม่มีอะไรปิดเลยเหรอ
แต่ว่าวันข้างหน้าอาจจะปิดอีกเลยครับ
อ๋อวัน
อาจจะตีกรอบ
ตีกรอบปิด
แล้วก็ข้างหน้าตีกระจก
อันนี้เป็น
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะกี่องค์ฮะตามช่องต่างๆ
ใช่ ต้อง ตามช่องอ่ะ1 2 3 4 5 องค์
5 องค์อ๋อเพราะเป็นโลหะเหรอฮะ
เป็นปูน
เป็นปูนเอาวันข้างหน้าไม่แตกไม่หักเหรอพระอาจารย์
มันก็มีบ้างโยม
อ๋อมีบ้าง
มันก็มีบ้าง
งั้นเราก็ซ่อมเอา
นั้น ในอนาคต จะทำเป็นโลหะไหม
มันก็ต้องดูวันข้างหน้าก่อนโยม
ดูวันข้างหน้าก่อนเพราะว่าเราต้องดูที่ปัจจัย
ใช่ ปัจจัยด้วย
<laughs> ดูที่ปัจจัยอ่ะ
ปัจจัย ที่จริงมันจะเปิดโล่ง
อ่ะฮะอ๋อ
จะไม่มีแผ่นนี้หรอก
อ๋อ
ไม่จะแรกตอนแรกเลยจะไม่มีเปิดโล่งครับแล้วจะโชว์แค่พระ
อ่า อ่า อืม
คราวนี้พอดูแล้วมันไม่สวย
อ๋อ อ๋อ อ๋อดูไม่สวยหรือเงินเข้ามาแล้ว
มันดูไม่สวยตอนนั้นยังไม่มีเงิน
<laughs> อ๋อ อ๋อยังไม่มีเงิน
ก็เรียกช่างมาถามว่าเท่าไหร่ช่างก็ตีราคาให้อ้าวทำพอทำเสร็จก็ทอดกฐินเสร็จก็ให้ไปเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อฮะ ให้ไปเลย โอ้เดี๋ยวฮะ
ก็เลยทำ
ก็ได้ทำ
ครับ
นั้นก็โอ้นี่ฮะ แล้วตรงนี้จะทำยังไงฮะโล่งๆหลังคายื่นออกไป
ก็ทำเป็นหลังคายื่นออกไปนู่นครับ ครับหลังคายื่นออกไปนู่นอีก
อ๋อ อ๋อแล้วตรงนี้ก็จะโล่ง
เดี๋ยวก็จะปูกระเบื้องอีกเที่ยวหนึ่ง
อ๋อแล้วที่สีตกนี่พระอาจารย์อะไรบ้างอะฮะเอา
อัน นี้จะเป็นอดีตเจ้าวาดครับ
อดีตเจ้าวาดเหรอ
ครับ
โอ้สีตกหมดแล้วนะพระอาจารย์
มันแดดมันจะพอหลังแดดมันจะมาถึงนี่หมดเลย
เหรอนี่
อันนี้ก็จะเป็นกุฏิเก่าผมเนี่ย
โอ้นี่อดีตเจ้าวาดทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
จนมาถึงพระอาจารย์นะ
ครับอันนี้จะเป็นรักษาการ
อ๋อองค์แรกนะ
ใช่
องค์แรกรักษาการเหรอ
รักษาการ
องค์แรกชื่ออะไรฮะ
อันนี้จะเป็นเจ้าวาดรูปแรก
ไหนอ๋อนี่เจ้าวาดรูปแรกหลวงพ่อเปี่ยมเนี่ยนะฮะ
ครับผม
อ๋อนี่เจ้าวาดพระทางเรือรูปแรกปีพ.ศ. 2527 ถึง 44นะรูปแรกอันนี้รูปที่สอง
ใช่แล้วนี่มารูปสอง ครับ
นะรูปที่สองไปไหนอะฮะ
รูปที่สองศึกครับ
ศึกเหรอ
ครับ
อ๋อฮะ
พอรูปที่สองศึกก็จะมีรักษาการสององค์นั้น
อ๋ออันนั้นเป็นรักษาการ
ใช่
รักษาการ
องค์แรกแล้วก็มาองค์สองแล้วก็มาต่อด้วยผม
อ๋อโอ้อันนั้นรักษาการมาต่อ
ต่อที่ผม
นะต่อที่พระอาจารย์
เพราะมันจะเว้นช่วงอยู่ช่วงนี้ไงจะเว้นช่วงอยู่รูปที่สอง
อ๋อเว้นช่วง เว้นช่วงนะสององค์นู้นนะครับสององค์นู้นนะรักษาการแล้วก็มาถึงพระอาจารย์พระอาจารย์นี่รูปที่สามเองนะ
ครับ รูปที่สาม
รูปที่สามตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบัน
ครับ ปัจจุบัน
กี่ปีแล้ว
ก็น่า
55
10 ปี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 เป็นเจ้าวาดมานะหาทุนสร้างวัดเนี่ยพัฒนาวัดเหนื่อยไหมพระอาจารย์
ครับ ก็ แรกๆมันก็โอ้ยแรกๆก็เหนื่อยโยมแต่หลังๆมันอยู่ตัวมันอะไรมันลงตัวมันก็ปกติ
อืม
แรกๆเหนื่อยเพราะเรายังหนึ่ง
เออ แล้วเจอแบบพวกอคติคิดอะไรอย่างนี้กับพระอาจารย์ไหม
มันก็มีโยมทุกที่
ทุกที่
ครับแต่เราก็ปล่อยวางเฉยไม่ใส่ใจ
ปล่อยวางไม่ใส่ใจเราก็พัฒนาของเราไปเรื่อยๆ
ใช่ เรามีหน้าที่ทำเราก็ทำ แค่นั้นเอง
อ๋อมีหน้าที่ทำก็ทำ
ครับ
นะครับแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆทำให้เห็น
ใช่เราทำให้เห็นไง ทำให้เห็น
อ๋อฮะ
ทำให้เห็นเลยปุ๊บปุ๊บทำให้เห็นให้เห็นเลยว่าเราทำให้เห็นจริงอะไรจริง
เออ
คราวนี้พวกมีคนที่มีอคติกับเราก็เขาก็เห็น
เออ
คราวนี้ถ้าเราเห็นอยู่ว่าเราทำจริง
ครับ
เราทำจริงสร้างจริง
อืม
อคตินั้นเดี๋ยวก็หายไปเอง
ตอนพระอาจารย์เป็นเจ้าวาดเนี่ยอายุเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
26 25 26เนี่ย
25 26อ่ะเป็นเจ้าวาดแล้ว
ครับ ครับ
วัดใหญ่โตอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้พระอาจารย์ตกใจไหมตอนนั้นว่าอายุเรายังน้อยอยู่เลยแล้วเป็นเจ้าวาด
โอ้ก็ โอ้โยมใช่ใช่เพราะว่าประสบการณ์อะไรไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเพราะผมมาย้ายมาจากวัดที่มีทุกอย่างพร้อมหมด
โอ้ โอ้มีทุกอย่างพร้อมหมด
พร้อมหมดเลย
แล้วมาเจอวัดที่ไม่มีอะไรเลย
เพราะผมอยู่ในหมู่บ้านที่ใหญ่วัดที่ผมบวชอ่ะ
โอ้ฮะ อ่าฮะ
แล้วมีโยมเยอะ
อ่าฮะ
เรื่องกิจนิมนต์ปัจจัยทุกอย่างพร้อมหมด
พร้อม พอมาเจอวัดที่ไม่พร้อม
ใช่ตอนนี้
แล้วพระอาจารย์คิดไหมว่าเอ๊ะโอ้โหอยู่มาอยู่วัดนี้นี่เป็นท้องนาทั้งนั้นเลย
มัน ใช่มันก็อยู่การปรับตัวเรา
ปรับตัว
พอปรับตัวปีหนึ่งปีสองปีสามก็จะเริ่
อืม
มได้เริ่มได้เริ่มได้เริ่มอยู่ตัวพอเริ่มอยู่ตัวได้ปีแรกๆยังวิ่งหาพระป่ากฐินต้องไปหาเขานะ
เออ อ๋อ
พอสัก4 ปี5 ปี6 ปีคนนี้เขามาหาเราแล้ว
อ๋อ
ก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถที่เราเรียนมาเนี่ยแหละ
อ๋อฮะช่วย
ออกมาใช้ให้หมดโยม
โอ้
ออกมาใช้ให้หมดว่าเรามีอะไรมั่ง
ถ้า ผมถามพระอาจารย์ แบบคิดแบบธรรมดาเนี่ยนะถ้าพระอาจารย์ ไม่เป็นเกจิไม่สร้างวัตถุมงคล ไม่ทำอะไรอย่างเนี้ยพระอาจารย์จะเอาสมมุติถ้าพระอาจารย์ทำไม่ได้เลยนะพระอาจารย์มาเป็นเจ้าวาดพระอาจารย์จะหาเงินมาบูรณะวัดยังไง
อ่า โอ้ผมไปแล้วครับ
ไม่เอาแล้วนะ
<laughs> บอกตรงๆแล้ว
ไปนี่หมายถึง
คือย้ายวัดไปแล้วครับ
ย้ายวัด เพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์ที่จะทำเลยนะ
ใช่ใช่
ไม่มีสิทธิ์เพราะว่าจะมาหาเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเพื่อจะมาบูรณะเป็นล้านอย่างเงี้ย
ใช่ สมัยก่อนการลงทุนแค่ทำวัตถุมงคลหลักหมื่นยังถือว่าเยอะเลยโยมกับผมอ่ะ
อ่าฮะ อ่าอ่า
ทำแค่หลักพัน
อ่าฮะ
หลักหมื่นไม่ต้องคุยพอเราก้าวจากหลักพันมาหลักหมื่น
ครับ
พอหลักหมื่นผมถึงก้าวไปหลักแสนหลักล้าน
โอ
ต้องก้ล้าสมัยก่อนนะทำอ่ะ
ต้องกล้าตอนนั้นต้องหาเงินมาลงทุนด้วย
ต้องกล้า เอาต้องลงทุน
ต้องหาเงินมาลงทุนด้วย
ก็ลงทุนมาจากไหนกิจนิมนต์แล้วนะครับที่ออกเนี่ย
กิจนิมนต์ออกไปก็เอามารวบรวมแล้วมาสร้างวัตถุมงคล
ใช่ เอามาใช่ ใช่
นะเพื่อจะให้ญาติโยมมาคือเรียกว่าเอาปัจจัยต่อปัจจัยแล้วเอาความรู้ความสามารถแลกมา
ใช่
โอ
มันก็แลกกันมาแลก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 กันมาจน
้ โอ้
หลักหมื่นมาหลักแสนหลักแสนไปหลักล้านอยู่
โอ้
พอได้ในจุดนั้นเสร็จเรามันถึงกล้าออกไป
ท้อไหม
มันแรกๆก็มีอะโยม
แรกๆมีแต่ตอนนี้อยู่ตัวละไม่ท้อละ
มันอยู่ตัว
เอาละฮะ 1 ชั่วโมงเต็มกับพระอาจารย์อนุวัฒน์วัดทางเรือขอพรแฟนรายการหน่อยครับพระอาจารย์
มันอยู่ตัว อ้าวสาธุจ้าญาติโยม สาธุชิตทั้งหลายและญาติโยมที่ได้รับฟังรับชมในขณะนี้และได้ร่วมกันบูชาวัตถุมงคล ของทางวัดทางเรือก็ขออนุโมทนาในกุศลบุญญาศรีของญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมเงินปัจจัยในการบูรณะวัตถุมงคลเนี่ยเอามาพัฒนาวัดเนี่ยให้มีความเจริญ วัดมีความเจริญอย่างไรก็ขอให้ชีวิตของญาติโยม ได้ดำรงชีวิตที่มีความเจริญเช่นนั้นเช่นกันก็ขออายุวันนะสุขภละจงบังเกิดมีแก่โยมทุกคนทุกท่านนะขอเจริญพร
ครับกราบนมัสการครับสาธุครับ